ขั้นหนึ่งครับ
เออใบละพันสามปึ่งเนี่ยนี่
อืม
สามหมื่นเด้อ
ครับ
เก็บไว้เก็บไว้ใช้
ครับ
หรืออยากสิไปหาหมงหาหมอหรือไปซื้อยาหรือซื้อแนวสู่กินก็
ครับ
ไปซื้อกัน
ครับ
บ่ต้องไปให้เด็กหน่อยเด้ เด็กหน่อยมันโตขึ้นมันสิมีแห้งเฮาเฒ่าแล้วหมดแห้ง เด้อ เนาะแบมือพุทโธเด้อฮัดพุทโธไป ดีใจอยู่บ่
ครับ
มีแห้งมีเงินที่นี่ ลุกเดินได้แล้วมีแห้ง เออนี่ใกล้อายุเก้าสิบแล้วนะเนี่ยถึงบอกว่า
เพื่อนเพื่อนรุ่นรุ่นหายหมดแล้วมั้ง
เออ หมู่เจ้าของนี่รุ่นเดียวกันนี่ยังอยู่ครบอยู่บ่
บ่ฮู้กำ
บ่ฮู้บ่ หมู่ว่าซ้ำหมู่ซ้ำเสี่ยวที่อยู่กันฮอดเก้าสิบกันอยู่บ่หรือหรือตายกันไปแล้ว
เก้าสิบพอดีครับ
ฮะ
เก้าสิบพอดี
แม่นอยู่เจ้าของเก้าสิบแต่หมู่อยู่ฮอดเก้าสิบอยู่บ่
เต็ม
บ่มี
เต็มแล้วก็เดี๋ยวนี้
นั่น
เต็มแล้วเต็มแต่เดือนสิบเอ็ด
บอกว่าว่าหมู่เจ้าของยังอยู่ครบอยู่บ่
หมู่ผมบ่ครับ
เออหมู่เสี่ยว
บ่ครับ
ไปใส่หมดแล้ว
ตายไหมล่ะ
ตายหมดแล้ว <laughs> ของแชมป์ตัวนี้
ครับ ครับ
ของแชมป์
อยู่ถึงเมื่อไหร่เนี่ยตา
อ๋อมันเนี่ยเอาเอาเก็บใส่กระเป๋าที่ยายหมูเห็นอยู่ใส่กระเป๋า
ครับ ครับ
เอาเอากระเป๋าอยู่ใส่ ใส่ใส่ใส่
มีมีอยู่ครับ
เออใส่ใส่เสีย อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ปุ๋ยนั่นดอก
เออ
ถือไว้
เออถือไป เอาเอาให้ไม่ออกเออถือไปแกเอา เดี๋ยวโยม ก่อนจะจบรายการหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ อ่าเอามา เออชีวิตคนเราโยมเห็นไหมว่า
ตาดูตา
เราหวังว่า บั้นปลายชีวิตว่าเราแก่เราชรา เรามีลูก มีหลานเรากะว่าจะได้พึ่งลูก พึ่งหลาน แต่อนิจจาชีวิตพอโตขึ้นลูกหลานก็แยกย้ายกันไปมีครอบมีครัวกันไป เราก็ยังเป็นคนแก่ที่ต้องอยู่โดยลำพังทั้งสองคน แล้วทีนี้งานการก็ทำไม่ไหว เงินทองก็หาไม่ได้ ด้วยย่อนว่าเฒ่ากับแก่ เนี่ยก็เรียกเฒ่าแก่ ต่อจากนี้ก็คือจะสบายแล้วคือนั่งกินนอนกินได้ทีนี่ แต่ว่าถ้านั่งกินนอนกินมีเงินก็ไข่นะ นั่งกินนอนกินบ่มีเงินเนี่ยโอ้ยเป็นแต่ทุกข์เป็นแต่ยาก ฉะนั้นใครเป็นลูกเป็นหลาน ก็กลับมาดูแลผู้เฒ่าเด้อถึงบอกไม่มีเวลา
ให้เพิ่นน่ะ ให้เพิ่น
ก็ส่งเม็ดเงิน มาดูแลท่านนะ
ถ้าเมามันอยากดอก
ไม่มากก็น้อยให้เดือนละสองพันสามพันก็ยังดี
อืม
เพราะค่าครองชีพมันก็สูงให้ท่านได้กินอาหารที่มีวิตามินที่มีโภชนาการหน่อย อย่าไปเข้าใจว่าท่านพออยู่ได้ มีเงินคนชราแล้วอย่าคิดอย่างนั้น นะอย่าคิดอย่างนั้น คนถ้าไม่มีเงินหัวใจมันก็แห้งเหี่ยวโยมเอ้ยนะ อยู่ในโลกมนุษย์ก็ต้องใช้เงินเป็นเครื่อง หล่อเลี้ยงชีวิตไป นะแทนใครเป็นลูกเป็นหลานบางคนก็ ไม่ส่งให้ท่านแถมเอาลูกหลานมาทิ้งให้ท่าน หาเลี้ยงก็มีเยอะแยะแต่มาออกธรรมสัญจรไม่ได้ว่าใครแต่เนื้อผ้าเป็นอย่างนั้น และยิ่งคนที่ไม่มีทรัพย์สินสมบัติส่วนใหญ่ลูกหลานก็จะ ออกไปทำงานทำการเพื่อเลี้ยงชีวิตกัน แล้วก็ คนเฒ่าแก่สองคนนี้ ก็จะถูกทอดทิ้งไปอย่าง อย่างน่า สงสาร ใครเป็นลูกเป็นหลานก็ขอให้ช่วยๆกันนะ แล้วก็อย่าไปสร้างหนี้สินให้กับท่านนะนะ บางคนต้องเอาบ้านเอาที่ไปจำนองแต่ท่านจะไม่มีที่อยู่ นี่อาตมาไม่ได้ว่าใครนี่พูดเป็นกลางๆนะ แล้วก็โยมก็ไม่ต้องไปว่าใครนะก็ให้เป็นครูเป็นอาจารย์ของเราไอ้ที่ดีก็ทำไปไอ้ที่ไม่ดีก็อย่าไปทำ อย่าไปเอาเปรียบ คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะ มีแต่ท่านหวัง ที่ให้ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนท่านจะดีใจพอกลับไปท่านก็ไปคุยเด้ วันนั้นวันนี้สาวหลามาวันนั้นวันนี้ ลูกชายมาวันนั้นวันนี้ คนส่งนั่นมาส่งของมานี่ไง ท่านจะปลื้มใจเรา นะเอาละ ก็สมควรเวลานะ สิไปเลยเด้
ครับ
เอามาให้ซื่อๆบ่ค่ะ
ให้ซื่อๆเนี่ยให้แล้วก็สิไปเลยเด้อ
ค่ะ
ไปแล้วที่บ่ได้มาอีกหรอกหลบสองขีดอยาก
ค่ะ
ไปแล้วแล้วเด้อนี่
ที่ไปทางไหนครับบัด
จัก
ไปทางไหนครับบัด
ไปทัวตัวทีบตัวแดนไป
ไปเรื่อย
โอ้
เรื่อยๆเออไปตัวทีบตัวแดนไปเรื่อยๆนะเออใครที่จะบวชพระวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดก็
ครับครับ
ก็ก็มาได้นะก็รีบสมัครด่วนก่อนจะหมดเวลาแล้วและสิบหกช่วงเย็น นะสิบหกช่วงเย็น สี่โมงเย็นก็ปลงผมนาคโยมก็มาได้นะก็ขอเชิญนะ ในเดือนกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดบวชพระสิบหกปลงผมนาค ก็ขอเจริญพรนะ
ยายจ๋าแล้วลองใส่
เอาดูรองเท้ารองเท้ารองเท้า
ลองใส่รองเท้าก่อนนะ
เอาเอาสวมเบิงซุบเบิง เออเอารองเท้าเบิงรองเท้าเบิง
ข้างหนึ่ง
เอาได้ได้เอา
โอ้พอดีเลยครับยาย
เอาดึงดึงดึง
พอดีเลย
เอาดึงดึงเอ็นออกเอาไป โอ้
เดี๋ยวขอ
เอาเอา อ้าว ลองบึง อ้าวเอา
ได้อยู่ครับ
ซุปซุปโลซุปเข้าไปโลดซุปไปโลด
ได้อยู่ครับ
อ้าวซุปไป อ๋อแต่โยมเขาใส่งี้สะดวกกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวดูด้วยว่า แบบใดที่ใส่ใส่สะดวกกว่ากันเนาะ
ได้ครับ
อ๋อได้ได้ อ้าวดึงดึงยังไงเนาะ ระวังขาดระวังระวังระวังจะบาด เอาเอาพอใหญ่ดึงเข้าข้างนอกเออดึงมานั่นแหละ เออนั่นแหละที่ให้ดึงก็คือตรงนั้นเออ เอาไปเลยเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งนะนะโมตัสสะเด้อพุทโธพุทโธ
ครับ
ฮัดพุทโธเด้อ ฮัดพุทโธไปเรื่อยๆบอกเพิ่นนี่โอ้ของกินหลาย มีแนวกินเนี่ยเด้ อืมเอาไปละเจริญพรนะโยมนะ